วันว่าง ๆ ของมุกมิกที่ไม่ว่างสักเท่าไหร่แต่เด็กหญิงท่านหนึ่ง Extrovert 98% หาทำไปเรื่อย ในวันที่แบบนี้จะไปไหนกัน เรื่องจริงเกิด อันยองยามเช้าที่สดใส สุดหล่อพามาหากาแฟอร่อยๆดื่มกันค่ะ
น้ำมันเต็มถังให้มีผมที
ชาร์จแบตยามเช้ากับ AI สุดหล่อ วันนี้เราก็มีภารกิจ AI มาส่งมีด้วย พอมาถึงที่ก็ขอหาน้ำกาแฟกินก่อนละกัน ขอ confirm คำเดิมมุกมิกไม่ได้ติดกาแฟค่ะ กาแฟติดมุกมิก ได้กาแฟแล้วเราก็ไปกันต่อ วันนี้เราก็มาแถวสามย่านค่ะ ถึงเวลาแล้วขอไปทำภารกิจก่อน ใช่ค่ะ หิวอีกแล้ว ตอนนี้ก็มาหาอะไรกิน แป๊บๆก็เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เพิ่งรู้ว่าเราสามารถเติมเงินแบบนี้ได้เลย คือพี่เขามาช่วยน่ารักมาก เสร็จกับภารกิจสามย่านเราก็ไปหาลูกชายเรากันดีกว่า นั่นมีคนมารอถึงรถไฟฟ้า วันนี้เราก็มากันที่ซีคอนสแควร์เพื่อ dinner time ส่วนนี่คืออาโกของ AI คนที่บอกว่าจะไม่เลี้ยง นวดผมหน่อยสิคะ วันนี้อาโกทั้งหลายพา AI มาเดินซีคอนค่ะ เด็กหญิงดริปกาแฟท่านหนึ่งขาดน้ำแข็งนี้ไม่ได้เลย ก็หาซื้อน้ำนู่นนี่นั่นนะคะ วันว่าง ๆ ของมุกมิกที่ไม่ว่างสักเท่าไหร่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย